สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับวันนี้เรามาเรียนวิชาการงานนะครับ การงานอาชีพเทคโนโลยีกันนะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องไม้ดอกนะครับไม้ดอกเรียนดูนะครับไม้ดอก ดูต่อนะครับ ไม้ดอกหมายถึงพันไม้ที่ออกดอกมีสีสันสวยงามบางชนิดมีกลิ่นหอมเหมือนกันดูนะครับ ไม้ดอกที่เป็นไม้ล้มลุกเลยดูครับวงจรชีวิตสั้นเพียงหนึ่งฤดูกาลเป็นไม้ดอกที่นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับนะครับเพาะปลูก แต่ตกแต่งได้ให้ในกันตัวต่อครับส่วนไม้ดอกที่มีอายุอยู่ได้นานหลายปีเช่นนะครับเรียนดูครับมีอะไรบ้างนะ มีอะไรมีแพรเซี่ยงไฮ้นี่นะดูครับแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ ดูต่อนะครับผักกากลองนะครับดูต่อครับ บานบุรีนะครับบานบุรีในที่หน้าโรงเรียนเราก็มีเรียนนะ หน้าอาคารบานบุรีครับมีครับ ต่อมาครับเพลงพวยนะเพลงพวยนะครับดอกเพลงพวย ไม้ดอกที่เป็นพุ่มนะครับเป็นไม้พุ่มเหมือนกันดูนะครับไม้ดอกที่ลำต้นตั้งตรงเป็นอิสระได้ มีอายุอยู่ได้หลายนานหลายปีมีความสูงไม่มากมีการแตกกิ่งก้านเช่นกันดูนะครับมีอะไรบ้างครับ มีดอกชบาครับชบารู้จักใช่ไหมดอกชบา ดอกชวนชมนะครับแล้วก็ดอกอะไรดอกเข็มกันนะครับดอกเข็มครับดอกเข็มมีเยอะ ต่อมาดอกคริสต์มาสครับดอกคริสต์มาส ครับ ไม้ดอกที่เป็นไม้เถาหรือไม้เลื้อยดูนะครับไม้ดอกที่ไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ตามลำพังนะครับหากว่ามีสิ่งใดยึดเกาะก็เลยจะเลื้อยไปตามพื้นดินเช่นนะดูครับมีอะไรบ้างครับ มีดอกอัญชันนะครับอัญชันนะ ต่อมาก็เล็บมือนางเลยดูต่อนะครับ ไม้ดอกที่เป็นไม้ต้นหรือไม้ใหญ่ยืนต้นนะครับ ไม้ดอกที่มีเนื้อไม้แข็งสามารถทรงตัวอยู่ได้ตามลำพังเช่นนะครับดูต่อนะครับ มีราชพฤกษ์ในราชพฤกษ์เราก็มีนะครับต้นราชพฤกษ์นะครับ ต่อมานะครับดอกลีลาวดีนะครับลีลาวดีนะ ต่อมานะครับประโยชน์ของไม้ดอกในดูนะครับ 1. สร้างความสดชื่นให้แก่ผู้อาศัยในบริเวณบ้าน 2. ใช้ประดับตกแต่งอาคารสถานที่ให้เกิดความสวยงาม 3. ใช้ในงานพิธีและโอกาสต่างๆในดูต่อครับ 4. ใช้เพิ่มสีสันให้อาหารและเครื่องดื่ม 5. เป็นยารักษาโรค 6. ใช้เป็นของขวัญของที่ระลึก 7. สร้างอาชีพเกี่ยวกับไม้ดอกนะครับสำหรับวิชาการงานอาชีพก็มีแค่นี้กันนะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอแต่ละครั้งนะครับสวัสดีครับ